ศรรามร้อง
ครับ
ครับ
แม่แม่อย่าลืมตบรางวัลสักหน่อยนะฮะ
ครับ
ตบพี่แบงค์แล้วอย่าลืมตบกลางด้วยนะครับ
ครับ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิงฝากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไป จากฉัน ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดช ที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มัน แน่น หนัก คือคำว่ารักที่มา จากใจ โอบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอ่ยคนฟังก็รักใคร อยู่ แห่งใด คนก็เมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งฝากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจะไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังค้าหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญรันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามฝากกลางใจเธอ จะจงเมตตา ขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลใจครับ ฝากไปด้วยครับหนึ่งผลงานเพลงจากปลายปากกาการทัศนะครับศรพระรามจากพี่แบงค์ศรราม โอบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอ่ คนฟังรักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิงปากกลางใจผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตราจะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคนึงหานอนเปลือยตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิงปากกลางใจผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตราจะไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนเปลือยตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางไฟพลัน นะจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับ
อ๋อ โอ้โหเพราะมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่เขียนให้กับศรรามน้ำเพชรร้อง
ใช่ครับ ศรพระราม
โอ้ศรพระรามทำไมการไม่ร้องเองอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ร้องเองอ่ะ
เพลงนี้น่าจะตรงตัวกับพี่แบงค์มากที่สุดเขาชื่อศรรามไง
ครับ
เปรียบตัวเขาเป็นอย่างศรราม
โอ้
ศรพระรามประมาณ
ครับ เป็นเพลงที่เพราะมากนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวส่งต่อศิลปินท่านถัดไปเลย
ใช่ศิลปิน
ศิลปิน
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
ประมาณ 200 กว่าชีวิตตอนนี้ RL ยอดรักรอแล้วนะครับ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่มานะไม่มาโอเค
ตายแล้วตายแล้ว เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
อ๋อมีเซลฟี่ด้วยนะ
เซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่
ไอ้นี่นึกจะส่งมาก็ส่ง
เซลฟี่
ขอบคุณครับ
หล่อมากค่ะไอ้คนสุดดำไอ้สองตัวหมาไม่แดก
แล้วกล้องแม่งก็ไม่มีแอปเอิบอะไรนะเพียวๆเลยเนี่ย
ขอบคุณต้องการมากนะครับ
โอเคขอบคุณครับ